เออขบวนสี่หนึ่งศูนย์เหมือนเดิม ไม่เคยจะถ่ายขบวนอะไรที่เป็นขบวนอื่นเลยนอกจากร้อยสอง เอ้ยนอกจากสี่หนึ่งศูนย์ ร้อยสองก็ถ่ายบ่อยแต่ไม่ได้เอามาลง
ออเตอร์ โอ้ยป้าเตอป้าหนู
ลงใน TikTok ลงใน TikTok นะ
นอนไปตรงนู้น
ถ้าใครอยาก รู้ TikTok ก็ ฝากลิงก์ไว้ใน อันนี้นะอะไรนะ
มีฟอสเตอร์
ใน
อุ้ย
ในด้านล่าง
เหมือนทำนาตาเลย
ฝากไว้ในด้านล่างละ
โอ้ตรงนู้นมันมีแกยิตเตอร์
ไปค้นใน TikTok
น้องอยากเล่นน่ะ
ได้ยินเสียงแล้วนะ
น้องอยากเล่น
แต่ว่ามันไม่รู้จะมาหรือยังอะ
แม่น้องอยากเล่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วเสียงเร่งเครื่องมาแล้ว มาแล้วสี่หนึ่งศูนย์ศิลาอาสน์พิษณุโลก มาแล้ว โอ้ป่าเยอะหน่อยนะเนี่ย ไปแล้ว โอ้ยบีบเตะอีกรอบนึง ว้าว ไปแล้ว